ครับผม อ๋อวันนี้ก็มา ที่นี่แหละครับ อู่ยโสธรยิงแท็กมาช่วยพี่แดงดูรถ Cat สามสองศูนย์เวอร์ชันสอง เออเวอร์ชันสองนี่ก็ง่ายๆครับเนี่ย ปั๊มเขาก็จะเป็นแบนๆอย่างนี้แหละครับเวอร์ชันสอง นี่โครงสร้างเขา เวอร์ชันสองเวอร์ชันสอง สอง บี แอล ศูนย์สองหกหกศูนย์ อ๋อมาเจอเพื่อนเก่าครับ ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนาน โน่นแหละครับสมัยอยู่เมโทร อ่า เครื่องเดิมครับ แคทเขาก็จะตระกูลมิตซูนะครับ อ๋อ ดูไม่จืด ยายโรดขอผ้าหน่อย อ่ะนี่ครับ เครื่องแคตเตอร์เพลล่า เซ เจ เค แปดสามศูนย์เก้าห้า ผมก็ไม่ค่อยจะทำแล้วครับตอนหลังมานี่เครื่องก็ ไม่ไหว สมัยก่อนก็โอ้โหทำกันจัง อะไรมารั่วบ้างอะเนี่ยครับ รั่วไหลเอาการ อ้าวเข้าเรื่องเลยครับคนนี้ ไอ้ที่มาวันนี้ก็ รถคันนี้เพิ่งยกเข้ามาในอู่นะครับ เห็นพี่แดงบอกขึ้นเทรลเลอร์ยากซะเหลือเกิน กว่าจะขึ้นไปได้สามชั่วโมง เลยให้พยาหารมาช่วยดูหน่อยว่ามันเป็นอะไรเลย ทำการวัด pressure เหมือนเดิม <laughs> pressure ไม่มีอะไรนะครับอ้าวเดี๋ยวพาดูหน่อย ใครมีตัวนี้ตัวนี้ พี โอ วี นะครับเนี่ย อ่ะนี่ พี โอ วี เข้ามาคุมตรงนี้ อ่า บางคนสงสัยแม่งปั๊ม pilot อยู่ไหนว่ารถรุ่นนี้ฮะ นี่ครับ ฝังตัวอยู่ข้างในโน้นนะครับอ่านี่สายสัญญาณปั๊ม pilot ออกมานี่ เข้าชุดควบคุมอันนี้ตัววัด pressure ตรงนี้วัดเรียบร้อยตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ ตัดไปที่ห้าร้อย พี เอส ไอ โอเค นี่ปลั๊กแรงดันสูง ครับตัวบน ตัวล่างก็อยู่ตรงนี้ วัดดูได้ ทำการวัดเสร็จแล้วนะครับ อ้าวโอเคเลยครับนี่ เห็นแล้วบุ้งกี แขน ยก เดินขวาตัดที่ ห้าพัน พี เอส ไอ นะครับมีปัญหาก็คือตัวเดินนี่แหละครับตัวเดินไม่ขึ้นกับเพื่อนครับ ไอตัวบุ้งกีก็ยกเนี่ยได้ห้าพัน สีขวานะครับตัวเดินตัดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ ครับทั้งเดินหน้าถอยหลัง อ่าลูกบนวัดไปแล้ว ก็มาวัดลูกล่างนี่นะครับลูกล่างก็เหมือนกันนะครับสวิงได้ แขนเข้าแขนออก ห้าพัน พี เอส ไอ เหมือนกัน เดินก็พันห้าเหมือนกันนะครับ อ้าวอ้าวก็ไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ แสดงว่าระบบตัวเดินเนี่ยมีปัญหา พื้นฐานก็ต้องดูนี่แหละครับ นั่นครับ สัญญาณซีลหัวใจเนี่ยผมว่าไม่เหลือแล้วเนี่ยสภาพอย่างนี้แย่แล้วฮะ ซีลหัวใจหมดแน่ๆนะครับหมดแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> โอ้มันก็เละตุ้มเป๊ะแต่ละเกินเนาะ อือหือ น้ำมันนี่ส่งมาผ่านซีลหัวใจเนี่ยครับอืมผ่านริ้ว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 ลงมา ก็มาเข้ามอเตอร์นี่ฮะ ซีลหัวใจรั่วมันก็ไม่มามอเตอร์แค่นั้นเองนะครับมอเตอร์ก็ไม่มีแรงอัด ปกติตัวนี้เขาต้อง ห้าพันถึงหกพัน พี เอส ไอ นะครับ อืม ถ้าพันห้าก็ไม่ไปไหนแล้วครับ ก็ชี้เป้าให้ พี่แดงจัดการเปลี่ยนซีลหัวใจแล้วกัน นะครับเปลี่ยนซีลหัวใจแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะตัวอื่นนี่ได้หมดแล้ว ระบบอื่นได้หมด ก็เปลี่ยนซีลหัวใจก็จะ เสร็จสิ้นภารกิจคงไม่เหลือแล้วล่ะครับซีลหัวใจถ้าสภาพนั้น ของแคทนี่ถ้าเป็นของแคทเลยจริงๆถ้าเก่ามาก็ล่อนหมด เป็นผงเลยนะฮะ อ่าไม่ได้เจอเพื่อนเก่ามานานแล้วครับ โอเคนะครับ เอาง่ายๆเลยครับ นี่ครับสัญญาณ พี โอ วี ตัวนี้ ตัวนี้สัญญาณ Pilot อ่า ปลั๊กโน้นวัด pressure ตรงนี้ก็วัด pressure แรงสูง อันนี้ปั๊บสัญญาณ Pilot มันเหมือนทั่วไปนะครับคันนี้ก็ชี้เป้ากันที่เปลี่ยนซีลหัวใจนะครับ เวอร์ชันสองตัวนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามค่ายซอสังหารนะครับฝาก ท่านที่เข้ามาใหม่ช่วยกดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม